สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาออกกำลังกายด้วยการกระโดดต้นไม้กันนะครับนะครับหันไปดูนะครับ ต้นไม้นี่นะครับ เราจะโดดลงมานะครับ แล้วไม่รู้ว่ามันจะเป็นการออกกำลังกายหรือการทำให้เจ็บตัวนะครับ
มันจะขึ้นแล้วนะครับ
บัวกูบไทยเจ้าของมันนี้ เริ่มไป
ไปไปเดินเร็วๆเดินเร็วๆ
เดี๋ยวนี่เฮ้ย โอ้ น่ากลัวจะลงไหมเนี่ย
เขาจะมาเกาะ กิ่งนี้นะครับ มาแล้วมาแล้ว
แม่งเลย
ลงยังลงยัง
ลงลง ครับพี่โนด
เขากลัวขี้ตมครับจบ ลงขี้ตมอีกแล้วครับ งูจงโป่งเลย
เหมือนเดิมครับขี้ตมคือเก่า เกือบตายครับเมื่อกี้เป็นตาย่านแหงครับหรือภาษากลางเรียกว่าน่ากลัวนะครับ ไปแล้วครับไอ้นี่ก็กำลังจะขึ้นไปแล้วอ่า โอ้ลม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 
พยานดิเสียวดัก
นะครับมันก็น่ากลัวหมดทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะเป็นคนกลัวนะครับ แต่มันก็น่าจะกลัวกับผมนะครับ เอาแล้วมันจะลงยังไง เอ้ยเอาให้รอดนะเพื่อน โอ้ลงมาแล้วครับ เดี๋ยว อย่าพึ่งนะเพื่อน กอไว้ก่อนเด้อ ความสูงมันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับมันก็สูงประมาณ เดี๋ยว กะระยะนะฮะ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนถึงสองร้อยเซนนะฮะ ไปแล้วครับ เอาเพื่อนจะพร้อมหรือยัง โอ้งานนี้ไม่ตกขี้ตมครับแต่ว่าก็เจ็บตัวไม่ใช่เล่นเป็นไงเพื่อน
เจ็บตีนนิดๆครับ
เจ็บตีนนิดๆใช่ไหม ทำไมถึงทำทรงเป็นแต่บ่มีแห้ง
มันเสียวมันเสียว
มันเสียวเหม็นบ่ครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ถ้าอยากเล่นมาเล่นเลยครับ
บ๊ายบายครับ ถ้าอยากเล่นก็ เชิญได้ครับที่นี่ ไม่มีใครหวงครับ
ส่งดูนครับ
ไปแล้วครับ